สุขสันต์วันสะบาโตค่ะ ดิฉันชื่อยานินสภาอุดมชัยนะคะชื่อเล่นชื่อแวว เป็นอาสาสอนดูแลโบสถ์คริสตจักร บ้านทรัพย์เจริญและก็โบสถ์ปางวัวนะคะ ขอบคุณพระเจ้า วันอาทิตย์ที่สิบสามที่ผ่านมาดิฉันมีความตั้งใจอยู่ในใจว่า อยากมา วันสะบาโตนี้อยากมาโบสถ์เพิ่มศีล ที่อยากมาเพราะว่า เมื่อ ตอนที่โควิดมา หมู่บ้านของเราถูกปิด แล้วอาจารย์ ภูมิคัมภีร์วัฒนา ท่านได้เรียกให้ดิฉันและครอบครัวได้ไปช่วยในการแพ็คของ ที่จะไปเยี่ยม สมาชิกของเราที่ติดโควิดแล้วไม่สามารถออกจากบ้านหมู่บ้านได้ แล้วในการที่ไปช่วยอาจารย์ในครั้งนี้เนี่ยคืออาจารย์ท่านก็ได้ไปซื้อของมามากมายเลย แล้วพวกเราก็ไปช่วยแพ็ค พอ ดิฉันก็เลยถามอาจารย์ภูมิว่า อาจารย์คะใครทำไมใจดีจัง ได้บริจาคเงินมากมายเหล่านี้มาช่วยพวกเรา อาจารย์ภูมิได้ตอบว่า ส่วนเยอะมากที่สุดเงินที่ได้มาคือจากโบสถ์เพิ่มศีล ดิฉันก็เลยมีความตั้งใจว่า ถ้าไม่มีโบสถ์เพิ่มศีลวันน้ำใจวันนั้น พวกดิฉัน ไม่มีอะไรที่จะกิน อยากจะมาขอบคุณน้ำใจจากพระเจ้า ที่พี่น้อง ให้ความรัก ให้กับพวกเรา แล้วแพ็คเสร็จ พวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจกจ่ายกับอาจารย์เพราะว่าเขาไม่ให้ออกจากหมู่บ้าน แล้วอาจารย์คนเดียวกับครอบครัวภรรยาเท่านั้นที่จะไปแจกจ่าย พอไปแจกจ่ายเนี่ย สุดท้ายภรรยาอาจารย์กับอาจารย์เองก็ติดโควิด แล้วภรรยาท่านก็ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ภรรยาอาจารย์ท่านอาการหนักมาก ตลอดที่ผ่านมาดิฉันเป็นคริสเตียนมาแล้วประมาณสามสิบกว่าปี เรียนอยู่ที่เชียงใหม่มัธยมรู้จักกับอาจารย์ครูฮันนาอาจารย์ทรงฤทธิ์ มี ผู้ใหญ่หลายท่านแนะนำให้มารับใช้พระเจ้า ดิฉันบอกว่าไม่ชอบไม่มา เพราะว่าการรับใช้พระเจ้านั้นดิฉันคิดอยู่เสมอว่าคงไม่ง่าย แต่พอวันที่ครอบครัวของอาจารย์ติดโควิด แล้วไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีไม่รู้ว่าจะได้ข่าวร้ายเมื่อไหร่ ดิฉันอธิษฐานต่อพระเจ้าเฝ้าภาวนา อธิษฐานตลอดเวลา แล้วก็บอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ตัวดิฉันเอง ไม่เชื่อฟัง ทำไมพระเจ้าไม่ให้ดิฉันตาย แล้วให้ครอบครัวอาจารย์เนี่ยรอดเพื่อที่จะไปรับใช้ต่อ จนสุดท้าย อาจารย์ก็ปลอดภัย หลังจากนั้น ดิฉันก็เลยไปบอกกับอาจารย์ภูมิว่าดิฉันพร้อมแล้วที่จะมารับใช้พระเจ้า ดิฉันได้มารับใช้พระเจ้าได้สองปี ในการรับใช้นั้น มันก็ไม่ง่ายจริงๆเลยอย่างที่เคยบอก ไปอยู่ต่างจังหวัด ดิฉันอยู่พบพระ จะติดกับชายแดน พม่า แล้วก็จะมี คนหลายระดับ เพราะฉะนั้นในการเข้าหาคนมันก็ไม่ใช่ง่าย แล้วหลังจากนั้น ดิฉันก็เลยมาดูแลโบสถ์สองโบสถ์คือโบสถ์ทรัพย์เจริญแล้วก็โบสถ์ ปางวัว ห้าหกหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน ก็มีแค่ประมาณสักสองสามครอบครัว ซึ่งเราจะต้องไปทำงานหนักอีกต่อไป แล้ว ดิฉันได้มาอ่านข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง ฉันก็ประทับใจ อยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสองบอกว่า ท่านถ้าผู้ใดเกณฑ์ให้ท่านเดินไปหนึ่งกิโล ก็ขอให้เลยไปอีกเป็นสองกิโล ดิฉันดูแลสองโบสถ์ ห้าหมู่บ้าน สองกลุ่มเล็กดิฉันเพิ่มไปอีกหนึ่งกลุ่มเล็กเป็นสามกลุ่ม เราจะเห็นว่า เป็นเด็กๆเหล่านี้ที่เราเห็น คือโรงเรียนใกล้ๆบ้านเป็นโรงเรียนรัฐบาลนี่แหละค่ะแต่ว่า เป็น คุณครูผอ.เขาก็เห็นว่าเป็นเด็กยากไร้มากแล้วก็เป็นเด็กยากไร้เยอะแล้วก็เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสก็มีเยอะเหมือนกัน เขาก็เลยต้องเจียดค่าอาหารของ เด็กบางคนเนี่ยเพื่อที่จะมาเปิดเป็นหอพักเป็นค่าอาหารให้กับเด็กยากไร้เนี่ยที่จะมาพักอยู่ข้างใน เดิมทีอยู่แล้วดิฉันเป็นกรรมการฝ่ายผู้ปกครองอยู่ในโรงเรียนในตรงนั้นอยู่แล้ว พอดิฉันเปลี่ยนบทบาทมาเป็นอาจารย์ดิฉันก็เลยเข้าไปหาผอ.แล้วก็ขอไปเปิดนมัสการให้กับเด็กที่อยู่ในหอพัก ปีที่แล้วมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดคน ปีนี้เพิ่มมาเป็นเก้าสิบเจ็ดคน แล้วก็เด็กที่เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งเป็นเด็กพม่า แล้วก็เด็กม้งเด็กกะเหรี่ยง ที่เขาอยู่บ้านไกลๆหน้าฝนเนี่ยคือรถเข้าไปลำบากเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เลยต้องส่งมาเรียนแล้วก็มาพักอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ให้จัดครูแม่บ้านครูพ่อบ้านนั้นดูแล ดิฉันก็เลยขอไป เปิดนมัสการ ทุกๆเย็นวันอังคารให้กับกลุ่มนี้ ปีที่แล้วไป รู้สึกตอนแรกๆไปขอผอ.ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอผ่านไปแล้วหนึ่งปีผอ.เริ่มประทับใจ เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็ก ปีนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ ปีนี้ผอ.อนุญาตให้พาเด็กๆเนี่ย มาเข้าโบสถ์เพราะว่าเด็กๆบอกว่าอาจารย์คะพวกหนูอยากไปนมัสการที่โบสถ์พวกหนูอยากรู้จักพระเจ้า ดิฉันก็เลยต้องขอไปขอผอ.พอขอผอ.เนี่ยผอ.ก็เลยอนุญาตให้พาเด็กๆนั้นมามาเข้าโบสถ์ แล้วในแต่ละวันเนี่ยเด็กๆก็จะประทับใจว่าวันนี้อาจารย์จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง แล้วใน ขอบคุณพระเจ้าว่าในปีนี้ มีเด็กที่เขาประทับใจพระเจ้าแล้วก็เขาก็ไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟัง วันที่สิบถึงสิบสองที่ผ่านมานี้ ผู้รับใช้โซนสามเราเปิดประชุมให้กับเราเปิดอบรมค่ายยุวชนให้กับเด็กๆมีเด็ก สองท่านที่ผู้ปกครองเขาด้านด้นส่งเด็กของเขามานอนค้างกับอาจารย์หนึ่งคืนก่อนก่อนที่พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปเข้าค่าย เขาสนใจพระเจ้า แล้วก็ดิฉันสัญญากับเด็กๆว่า ปีที่แล้วเด็กๆบอกว่าไม่เคยกินเค้ก ดิฉันก็เลยจัดให้เค้กให้เด็กๆสิบปอนด์ แล้วก็บอกว่า ไอ้นี่คืออาจารย์ให้กับเด็กๆเป็นว่าเค้กของเด็กๆทุกคนเขามีความสุขมาก บางคนเขาถึงกับร้องไห้ แล้วก็มากอดแล้วก็บอกว่าอาจารย์คะตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยได้เค้กเป็นของตัวเองหนูไม่เคยกินเค้กเลย และในวันในปีนี้ ก็เลยถามเด็กๆไปว่า เด็กๆอยากกินอะไร เด็กบอกว่าเด็กไม่เคยเห็นพิซซ่า เด็กอยากกินพิซซ่า ดิฉันบอกเด็กๆว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดให้ เพราะฉะนั้น ขอบคุณพระเจ้าที่ ในวันสุดในวันใกล้วันสิ้นยุคนี้ดิฉันมีโอกาสที่จะมารับใช้พระเจ้า เพราะว่า ถ้าเราจะไปตามที่สำนักงานมิชชั่นสั่งให้เราไปเท่านั้นมันก็คิดว่าน่าจะหนักพอแล้วแต่ถ้าเรามีภาระใจเราไปให้ไกลอีกสักหน่อยหนึ่งเราจะได้ดวงวิญญาณอีกหลายๆดวง ดิฉันวันนี้ดิฉันจึงมาขอเป็นพยานหนุนใจให้กับทุกๆคนและขอขอบพระคุณ น้ำใจจากพี่น้อง permsin ที่มีความรักอย่างมากมายให้กับเราที่ผ่านมาขอพระเจ้าอวยพรค่ะ